สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ KBTV แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม God of War Chains of Olympus นะครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะ ที่เราค้างกันไว้นะครับ ก็ที่เราฆ่าไอตัวนั้นไปนะครับ เทพอะไรก็ไม่รู้นะครับ น่าจะอะไรสักอย่างแหละ เทพ เดี๋ยวเรา part นี้เดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกนะครับ ก็จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปรับชมได้เลยนะครับ ก่อนอื่นผมขอโหลด save ก่อนนะครับ ขอโหลด save แป๊บนึงนะครับ โอเค นี่นะครับที่เราค้างกันไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ นี่เราค้างกันไว้ตรงนี้นะครับยกประตูหนักมาก นี่นะ เสียงดังไปไหมเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย โหมันมาอย่างนี้เลย นี่ไงเสียบเสียบ นี่ไงคนนึง อุ้ยมันฟันเรา ลองใช้ท่าอันหนึ่งสามเหลี่ยมนี่ที่ได้จากตัวนั้น อุ้ย ต้องหันนะครับหันในนี้เพื่อไปยิงไอ้ตัวใหญ่นั้นนะครับ โอเค จัดการไอ้นี่ก่อน ตัวกวนเลยพวกเนี้ย มางัด หน้าไม้แล้วก็ ยิงไปเลย โมโหแล้วนะครับ ยิงเข้าคอไปเลยนะครับ อุ๊ย มา เนี่ย ชึบชึบนี่ไงนี่ไง มันหนีไปแล้วนะครับตัวนั้น เราต้องไปทางนี้นะ ตัวก่อนชืบ หนักมาก แต่ไม่มีปัญหากับ God of War หรอก God of War ไม่น่า นี่หมุนเพื่ออะไร อ๋อลงไปเหรอ เดี๋ยวก่อนที่จะลงไปเมื่อกี้เห็นกล่อง ขึ้นมาก่อนแป๊บนึง พันกล่องพวกนี้เก็บ stamina นะครับเพื่อจะ เมื่อกี้เหมือนเห็นกล่องใช่ปะ อ๋อใช่จริงด้วยจริงด้วย เอ้า เอ้า ทำไมไม่ลงวะ กดอะไรออกอะ เออลงอย่างนี้ดิ เก็บมานานะครับจะได้เอาไปอัพพวกนี้นะครับ ที่เราเจอ ขนนกนะครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ นี่ทลายลงมาเลย โอเคเราไปข้างล่างกัน หมุนนะครับ หมุนเพื่อ จะลงไปข้างล่าง เคโทสนี่เป็นเทพแห่งสงครามนะครับ ถือว่าโหดในระดับหนึ่งเลยฆ่าพวกเทพได้ เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ยระบบมือ <laughs> ระบบแมนนวล โอเคถึงแล้ว ไปต่อเลยนะครับ อุ้ย โอ้โห ไอตัวใหญ่ยัง บอกนะต้องเจอกับตัวนี้ เฮ้ยโห ต้องเจอกับตัวนี้เพื่อผ่านนะครับ มา ดิ อุ้ย มา นี่ไง มาดิ กด มาใช้นี่นี่ไง โอ้โหแม่งตบเรากระเด็นเลยอะ มา กันก่อนกันโอ้โหกันไม่อยู่ด้วย โอ้ย เดี๋ยว อุ้ย อุ้ย เนี่ยนี่ เดี๋ยวนะ นี่ไงใช้นี่เลย เรียบร้อย ประตูตรงนี้ก็จะเปิดนะครับ เก็บเลือดกันนะครับสีเขียวนี่คือเลือดนะครับ ส่วนสีน้ำเงินนี่คือ มานานะครับ นี่ เปิดตรงนี้ ยก เอ้ย เย่ อุ้ย ผลแม่นปืน อุ้ยโอ้โห เยอะซะด้วยดิ มานี่ จับทีละตัวเลย นี่ไงกระชวกทีละตัว ก็เปิดกันนะครับ เจอลูกตานะครับ เดี๋ยวผมขอเซฟก่อนนะครับ โอเค เซฟไว้นะครับ โอเคไปกันต่อเลยนะครับ ไปทางไหนกันเนี่ย อ๋อทางนี้ทางนี้ อุ้ย มามึงตัวแรก โดนกู เนี่ย ชึบ นี่ไง นี่ไง ยังไม่ตายใช่ไหมนี่โดนกระซวกกระซวก มากระโดดมาแล้ว แล้วก็นกนะครับ ลองเดินคันโยกนะครับ เย้ ก็ลงไปนะครับ เปิดนี่ก่อน เราต้องสำรวจนะครับเกม God of War ไปกันต่อนะครับ โอ้ยยิกเอ้ย เยอะ พี่ ตัวนี้มันรออยู่นะเนี่ย มันทิ้งอะไรมาเนี่ย ใจนี่ก่อน เดี๋ยวแล้วโอ๊ยวางก่อนวางก่อน มันจะลุกขึ้นมาอีก เคลียร์พวกนี้ก่อน นี่ไง ฟันเลย โอ้ถ้าเราไม่เดินมาตรงนี้ก็ไม่รู้นะว่ามี เปิดหีบ ชึบชึบ นี่ต้องยกไปไหนเนี่ย อ๋อต้องยกมาเปิดตรงนี้หรือเปล่า เออจริงด้วย ชิบหายละ เดินดูแถวนี้ก่อน แดดได้ปะ ก็ไม่ได้ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน หาของก่อน เอ้ยอันนี้ได้วะ ไม่ได้ มีอะไรที่มันดันได้ไหมเนี่ย ไม่น่ามี ดูขึ้นไปทางนี้ ไม่น่าใช่ ลองแดดไปนะ ไม่ทัน ต้องทำไงวะ ต้องทำไงเนี่ย ตรงนี้มีอะไรเปล่าวะ ดูก่อน ก็ไม่มีอะไร ไปไม่ได้ อ๋อ นี่โอ้โห ทำไมมาตรงนี้ก็ไม่รู้เนี่ย เจอแล้ว โอ้โห ผมก็ว่าอยู่ ลากกองนะครับ ลากไปไว้ตรงนู้นนะครับ โอเคลากมาแทนตรงนี้นะครับ แล้วยกตรงนี้ไป สักครู่ โอเค ก็ยกนี่ไป โอเคผ่านได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อน อัพอันนี้ก่อน อัพอาวุธเอ้ย ใช่อย่างนี้ดิ อัพอาวุธก่อน L สี่เหลี่ยม อาวุธเลเวล2แล้วนะครับ อัพอีกอัพอีก อุ้ย โห อย่างนี้เลย ตัวถีบเยอะๆนะครับ ผมขอทำการเซฟก่อนนะครับ ต้องเซฟบ่อยๆเดี๋ยว แพ้ขึ้นมาเกิดไกล ไปกันต่อนะครับ เห็นกล่อง โอ้ยเปิดตู้หนักมาก มา อะไรเนี่ย เฮ้ย เอาแล้ว เจอบอสนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่กว่าเราหลายเท่าเลย ครับเปิดด้วยนี้เลย นี่ไง อุ้ยอุ้ย โดนไฟโดนไฟ กันก่อน อุ้ยกันไม่ได้ โหจะตกสะพานนะเนี่ย มันเดินมาจะตกสะพานเอา อุ้ย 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 ต้องกดนี้ เฮ้ย เอ้า ชิบหาย กดไม่ได้ ต้องกระโดดต้องกระโดดตอนนี้ ผมต้องกระโดดนะครับ กระโดดข้ามไฟมัน ผมจับทางมันได้ละ อุ๊ย หืม ต้อง นี่ไง จะมาทำอะไรเรา อุ๊ย โอ้โห กระโดดข้ามนะครับ นี่กระโดดข้าม อุ้ย หืม มันหนีไปละ ขี้กลัวมาก เอ้ย ต้องกดโอ อุ้ย มันกดโอ เอ้ย อุ้ย อุ้ย มันดัก มันดัก เอ้ย มา นี่ไง ฮึบ โห ต้องควงอะไรนะหรอก ดึงมันลงมา ดึงมันลงมาเร็ว โอ้โห ดึงไม่ได้ ไอ้ชิบหาย หน้าจอเราก็ อันนี้ด้วยนี่ เอ้า ควงสิ โอ้โห หน้าจอไม่อำนวยนะเนี่ย เหมือน เอ้า มันควงไม่ได้วะ เดี๋ยวตายเอา เอามา เอามา แม่งดึงกลับไอ้ชิบหาย โอ้โห มา ในหน้าจอมันควงอะไรของมันวะเนี่ย ควงกลับด้านดีกว่า ควงกลับด้านควงได้ เฮ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ ทำไปเรื่อยๆเผื่อมันได้นะครับ เอ้า มันควงไม่ได้วะ โอ้โหอนาล็อกกูเป็นอะไรวะเนี่ย เอา โอ้ มันดึงเหมือนมันดึงไม่ได้ เนี่ยผมก็ควงสุดๆแล้วนะ เลือดผมจะหมดแล้วเนี่ย ควงด้านขวากันแล้วควงด้านซ้ายกันแล้ว ไอ้สัตว์ มา โดนกู มายังไม่ตายเลยเนี่ย นี่ไง อุ้ย ต้อง แม่งมาแล้วทางนี้ นี่ไงมากัดอะไร นี่แน่ ดูนะครับลูกไฟ มา ควงรอบนึง อุ้ยไม่ได้ โห ควงรอเลย มา เจอกู ยังไม่ตายเนี่ย กดโอแล้วกดโอแล้วกดโอดิ โอ เอ็ก โอยิกอะ เด็กกูเนี่ย มานี่ตาย เรียบร้อย หัวระเบิด
Fulfilling his commitment to the gods, Kratos defeated the basilisk brought forth by the Persians.
เคโทสได้ฆ่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นไป
But this small victory would not satisfy the man who had come to be known
เขา ได้รับชัยชนะ อีกครั้ง
as the Ghost of Sparta.
แต่เขาจะไม่ยอม แค่นี้
Is this all you would have me do? Is there nothing else?
แกมองฉันอยู่ไหม ไอ้เหล่าทุเทพ ฉันจะขึ้นไปล้างแค้นแก นี่นะครับ โอ้โห ส่งอะไรมาเนี่ย อุ้ย อุ้ย
Seeing the sun plummet through the sky and the world plunge into darkness,
เทพแห่งแสงอาทิตย์ได้ลงมา
Kratos knew this was not a sign from the gods.
ยันโลก
What treachery is this?
เขา นั่นมันตัวอะไรวะน่ะ เคโทสก็เลยวิ่งไปดูนะครับ
Setting his sights on the glowing horizon, Kratos made his way toward the mysterious light.
เคโทสได้เดิน ทางไปหา แสงนั่น
But there was more afoot than Kratos could possibly know.
แต่เขาไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเขา
In the darkness, Morpheus, the god of dreams, awakened to a world where he and only he wielded power. The land was slowly overrun by a black fog that engulfed everything it touched.
ต้องปีนลงนี่แหละ เทพเจ้ามันส่งเทพมานะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็ผมก็ขอตัด part ไว้เพียงแค่นี้นะครับ อัดมา 28 นาทีแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็สนุกสนานกันมาพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มา cast เกม God of War ให้ดูนะครับ ก็ วันนี้เอ้ยเมื่อกี้ เทพได้ส่ง เทพอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ มายันโลกนะครับ ก็ เดี๋ยว part หน้ามาดูต่อนะครับ ดูกันต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกับเหตุการณ์ต่อไปนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ บ๊ายบายจ้า ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ